สวัสดีครับพบกับผมคนต่างเมือง วันนี้ผมมีเทคนิคการเชื่อมฟักคอ กับแนวห่างแบบนี้ มาแชร์กันนะครับ ว่าสำหรับแนวห่างแบบนี้ ต้องยัดเหล็กไหมต้องใช้เหล็กยัดหรือเปล่าสำหรับการเชื่อมฟักคอนะครับ ไปดูกันนะครับ สำหรับการเชื่อมแนวห่างนะครับ แบบ ไม่ต้องยัดเหล็กนะครับ สำหรับลวดฟักคอ มาดูแนวเชื่อมกันนะครับ นี่เป็นแนวเชื่อม ที่ประกอบหางนะครับ เป็นเหล็ก ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิล เหล็กกล่อง หนึ่งจุดศูนย์ มิล การประกอบชิ้นงานก็อาจจะไม่สนิทเท่าไหร่มีห่างมั่งแต่ถ้าเป็นลวดฟักคอแบบนี้ ไม่ต้องยัดเหล็กนะครับ สามารถเชื่อมเดินแนวได้เลย เดี๋ยวไปดูอีกแนวหนึ่งนะครับ สำหรับแนวห่างแบบนี้นะครับ ดูการแก้ปัญหา สำหรับเหล็กบางนะครับ ทีนี้มาลองคัด <coughs> รอยเชื่อมด้วยแปรงลวดกันนะครับ เพื่อเพื่อทำความสะอาด แนวเชื่อมกัน สำหรับการเชื่อมเหล็กบาง ก็ แก้ปัญหา ด้วยการเชื่อมมิกแบบนี้นะครับใช้ลวดฟักคอเชื่อม เราจะได้ไม่ต้องซื้อแก๊สซื้ออะไรมา ให้ยุ่งยากนะครับสามารถเชื่อมได้เลยแก้ปัญหาเรื่องเหล็กทะลุ แล้วก็ทำให้งานเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเป็น เชื่อมแบบไฟฟ้า อาจจะต้องแต้มยกแต้มยกนะครับไม่สามารถเดินแนวได้ แต่ถ้าเป็นลวดฟักคอเชื่อมแบบนี้ ก็จะเดินแนว เดินแนวได้สวยแล้วก็ทำให้งานเร็วขึ้นด้วย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลัง ฝึกเชื่อมฟักคอกันอยู่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ